ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับอัดชัญพัฒน์สำราญใจนะครับกับบริษัท World Class Innovation และผลิตภัณฑ์3 Girl World Plant เราจะพาทุกท่านเข้าไปพบกับสวนกับไร่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์3 Girl World Plant ของบริษัทเราและก็สำหรับวันนี้จะเป็นสวนอะไรที่ไหนอย่างไรใครเป็นเจ้าของเรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงณเวลานี้เลยครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับคุณป้าชื่อ
ป้าแดนจ้ะสวัสดีค่ะ
ป้าแด
ป้าแดน
นขี้อายนิดๆไม่เป็นไรครับ แล้วก็คุณพี่ด้านข้างนี้คือ
ชื่อสุภาพรถือความตรงค่ะ
หรือชื่อเล่นๆว่า
ชื่อหนูค่ะ
พี่หนูพี่หนูเป็น
ผู้แนะนำป้าแดง
อ๋อเป็นผู้ที่มาแนะนำให้ป้าแดนได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์3 เกลอเวอร์แพน
ใช่
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
ตำบลหนองตะคงจ้ะ
ตำบลหนองตะคงอำเภอ
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับตรงนี้ป้าแดนทำสวนอะไรอยู่
สวนลำไยจ้ะ
สวนลำไยประมาณกี่ต้น
200 กว่าต้นค่ะ
200 กว่าต้นนะครับป้าแดนเป็นเจ้าของสวนตอนแรกเขามาแนะนำคุณป้าอย่างไรครับ
ใช้คู่หูเมื่อก่อนนะเป็นคู่หูเนาะใช้ไปเป็นใบแก้วเยอะไงนี่เอา
ต้นลำไยของคุณป้านี่คือใบแก้วเยอะเลยทั้งสวนเลย
จากใบแก้วเยอะทำไงถึงว่าจะให้เปลี่ยนแปลงใบให้ใบใหญ่ได้
อืม
ให้ใหญ่ได้ให้ดีได้ใช่ไหม
จ้ะ ให้ดีได้จ้ะ
แล้วเขามาแนะนำคุณป้าว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้คู่หูมหัศจรรย์หรือว่าสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยแล้วคุณป้าใช้เลยไหมเชื่อเลยเหรอ
เชื่อ
เขามาบอกให้ใช้เชื่อเลยโอ้ป้าเชื่อคนง่ายเนี่ยฮะ
ใช้ก่อน ใช้ก่อน
อ๋อใช้ก่อนนะใช้ก่อน
ทดลองใช้ทดลองใช้ค่ะ
ดีขึ้นก็ลองใช้ก่อน
ลองใช้ก่อนนะตอนแรกๆเลยเมื่อประมาณสักเมื่อไหร่ที่ใช้
ปี
ปีที่แล้ว
ที่แล้ว
ปีที่แล้วพอเขามาแนะนำก็เริ่มใช้เลยปีที่แล้วเพราะว่าต้นลำไยของป้าเนี่ย200 กว่าต้นเนี่ยใบแก้วเยอะมากก็ได้เริ่มลองใช้พอเริ่มลองใช้เมื่อปีที่แล้วเป็นไงสถานการณ์ที่เริ่มลองใช้
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนนะใบมันจะแดงไม่ค่อยใหญ่ไงพอเดี๋ยวนี้ใช้ไปรู้สึกว่าใบ
รู้สึกว่าดีขึ้น
ใบแดงใบเหลือง
เนี่ยแดงเมื่อก่อนแดงเหลืองไง
เมื่อก่อนแดงเหลือง
จ้ะ
ใบแก้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ใบดีขึ้น
ค่ะ
ใบเริ่มดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นตั้งแต่ที่เราลองใช้แหละว่างั้นเถอะใช่ไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ก็แสดงว่าตลอด1ปีที่ผ่านมานี่ก็คือคุณป้าใช้มาตลอดใช้สามเกลอเวอร์แพนของเรามาตลอด
จ้ะใช้ตลอด
อ๋อแสดงว่าเชื่อมั่นแล้วหลังจากลองใช้ในทีแรก
จ้ะ
ก่อนหน้าที่ใช้คือต้นลำไยของคุณป้าเนี่ย200 กว่าต้นเนี่ยมีเกิดอาการเขาเรียกใบแก้วเยอะมากมันทำให้ส่งผลกับผลของเรายังไงบ้าง
ทำให้แตกง่ายเปลือกมันจะบาง
เปลือกบางลูกแตกง่ายแล้วก็ร่วงหล่นง่ายๆ
แตกเต็มเลยจ้ะเก็บไม่ได้เลยไม่ใส่ตะกร้า
เก็บไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผลิตผลหรือลำไยของคุณป้า200
ค่ะ
กว่าต้นปีที่แล้วได้ประมาณสักกี่ตัน
ที่แรกอะเนาะยังไม่ได้ใช้อะเนาะประมาณ10
ครับ
กว่าตันอะ
10 กว่าตัน200 กว่าต้นคือปีที่แล้วนะหลังจากที่ใช้มาต่อเนื่องตลอดทั้งปี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เป็นลูกแล้วเนี่ยเห็นว่าคุณป้าได้รู้จักกับสามเกลอเวอร์แพนที่มันเป็นสูตรปรับปรุงใหม่แล้ว เมื่อสักประมาณ
ประมาณ2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว แล้วก็เลยใช้เลย เพราะคุณหนูแนะนำเหมือนเดิมบอกว่านี่เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ คุณป้าเห็นอะไรบ้างหลังจากการฉีดพ่นไปครั้งแรก
ฉีดไปแล้วรู้สึกว่าเห็นผลไวมากอะ
อืม
เห็นผลไวมาก
ใสใส
ไวกว่าเดิม
จ้ะ
ลูกลำไยใส
ใสสวยผิวสวย
สวยผิวสวยขึ้น หลังจากฉีดครั้งแรกเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะสวยเห็นผลเร็วเลย
เห็นผลเร็ว
เห็นผลเร็ว
จ้ะ
อืม
ชัดเจนมากกับผิวของลูกลำไย
จ้ะ จ้ะ ใบก็สวยขึ้นใบงามขึ้น
ใบเป็นไง ใบก็สวยขึ้น งามขึ้นเงางามขึ้นแล้วเท่าที่ผมเห็นเนี่ยไอ้200กว่าต้นที่เดินเดินดูนี่มันแทบทุกต้นเลยนะป้านะ
เงา
ทุกยอดเลยค่ะ
จ้ะ
ทุกยอดทุกยอดอันนี้แต่งยัง
แต่งเรียบร้อย
แต่งแล้วจ้ะ
นี่แต่งเรียบร้อยแล้วแต่งแล้วนะ
จ้ะ
10 กว่าวันก็เก็บแล้วค่ะ
เอา อีก10 กว่าวันเก็บกะโดยประมาณสายตาจากชาวสวนที่มีประสบการณ์
ประมาณสัก30 ตันน่าจะได้เขาว่าเงี้ย
นานเป็นเท่าตัวเลย
จาก10 กว่าตันเป็น30 ตันชื่นใจเนาะ
จ้ะชื่นใจอ่ะ
ผมอยากให้ คุณป้าเนี่ยฝากความประทับใจในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือใครก็ตามที่ได้ดูเขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วดีขนาดไหนคุณป้าฝากได้เลยครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนมาดูที่สวนของป้าแดนก็ได้เนาะว่าใช้สามเกลอแล้วก็คู่หูเนี่ยประทับใจแค่ไหนก็มาดูใบเอาว่าลูกสวย
ดูไว้
มาดูของจริงที่นี่เลยถ้าไม่เชื่อใช่ไหม
จะประทับใจของจริงเลยจ้ะ ลูกสวยลูกใสสวยเปลือกหนาด้วย
ถ้า สวยใส แต่ต้องรีบมาดูหน่อยนะเพราะว่าอีก10
จ้ะ
กว่าวันจะตัดแล้วนะเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนของบริษัทเราไหมคุณป้า
เชื่อค่ะ
เชื่อนะ
พอใช้แล้วได้ผลนะเชื่อ ถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ใช้เหมือนกันนะอันนี้ใช้แล้วดีอ่ะก็ต้องใช้ประหยัดขึ้นตั้งเยอะค่ะ
ได้ผล ใช้แล้วดี ประหยัดขึ้นตั้งเยอะนะครับคุณป้าบอกประหยัดขึ้นตั้งเยอะเป็นจากหลักแสนเหลือแค่
จ้ะ
4-5 หมื่นแล้วนี่กำลังรอเก็บแล้วซึ่งมีคนมาดูเรียบร้อยแล้ว
จ้ะเขานัด
30 ตันไม่พลาดแน่สำหรับคุณหนูมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องชาวสวนลำไยนะคะว่าจากที่หนูได้แนะนำให้กับเพื่อนพี่น้องชาวสวนลำไยได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยผลตอบรับจากทุกสวนน่ะคือมีการใช้ต่อเนื่องและในการสั่งซื้อนะคะสั่งใช้เนี่ยก็เพิ่มปริมาณเรื่อยๆเริ่มแรกถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจก็ขอในชุดของทดลองไปก่อน
ครับ
ค่ะแล้วถ้ามั่นใจแล้วต้นไม้จะเป็นคนบอกเองก็ค่อยว่ากันในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆก็จะช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลย
โอ้โหเยี่ยมมากครับนะอย่างที่คุณหนูฝากไว้นะครับยังไม่ต้องเชื่อเรา3คนก็ได้ให้ต้นไม้เป็นคนยืนยันครับว่าผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนดีมากน้อยขนาดไหนแล้วดีจริงไหมสำคัญที่สุดเลยนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับมีสินค้าลอกเลียนแบบขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับสังเกตครับซองที่ท่านเห็นอยู่นะครับซองสีเขียวนี่เป็นกรดอะมิโนสำหรับพืชและซองสีขาวที่ท่านเห็นเนี่ยคือไคโตซานสำหรับพืชคู่นี้ใช้ผสมละลายน้ำฉีดพ่นและสังเกตยี่ห้อนี่ครับเวอร์แพนครับที่อยู่กับซองและอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของเราก็คือสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรสังเกตครับนี่รูปนี้ครับหญิงเกษตรสวมมงกุฎสังเกตดีๆนะครับของแท้ต้องมีตราแบบนี้หรือซื้อจากคนที่ เป็นตัวแทนของบริษัทของเราจริงๆนะครับแล้วท่านก็จะไม่ได้ของที่ลอกเลียนแบบสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับป้าแดนกับพี่หนูมากนะครับที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรอีกหลายๆคนเลยวันนี้นะครับสวนลำไยของป้าแดนให้ความชัดเจนของท่านในเรื่องไหนท่านพิจารณาเอาอย่าลืมครับ3เกลอเวอร์แพนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยท่านในด้านการเกษตรและผู้ที่รักในเรื่องของอินทรีย์หรือชีวภาพจริงๆว่าไม่มีสารพิษตกค้างนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ